สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคารที่ 9 พฤษภาคม 2566 นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านของเราปิดการขาย 1 รายการนะคะ เป็นแท็กเตอร์รุ่นคูโบต้า L4018DT คันนี้นะคะ คันนี้อุปกรณ์ดันดินหน้าอย่างเดียวนะคะ คันนี้ลูกค้าต้องการแค่ดันดินหน้าอย่างเดียวนะคะ ปลายทางนะคะอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรนะคะ ปลายทางอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรนะคะ โพประทับช้าง คันนี้ลูกค้ามาสั่งซื้อที่ร้านแล้วก็ให้จัดส่งนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจอุดหนุนสินค้าจากร้านของเรานะคะสำหรับร้านอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ โทรสอบถาม 0946022291 นะคะ ลูกค้าจะมาดูรถสามารถปักหมุดใน GPS ได้เลยนะคะ ชาญชัยแท็กเตอร์นะคะสำหรับคันนี้เป็นแท็กเตอร์ขนาด 40 แรงม้านะคะ เป็นคูโบต้า L4018DT นะคะ อุปกรณ์ชุดดันดินหน้าอย่างเดียวนะคะ ลูกค้าต้องการแค่ดันดินหน้าอย่างเดียวนะคะ ปลายทางอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรนะคะ เราจัดส่งให้ฟรีนะคะ สินค้าสวยตรงปกไม่จกตานะคะ สภาพสวยเกรด A เลยนะคะ คันนี้รถจดทะเบียนปี 61 นะคะ ยังมีอีกคันหนึ่งนะคะ ตอนนี้กำลังล้างตรวจเช็คนะคะ โทรสอบถาม 0946022291 นะคะ กับคูโบต้า L4018DT นะคะ รอรับได้เลยนะคะกับพี่สีส้มคันงามคันนี้นะคะ กับคูโบต้า L4018DT นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ